โอ้สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นต่อเดิม
แม่ แม่ เอามีดบางแต่ไม่ต้องใหญ่มากใช่ป่ะ
skin ก็ยังเอ้า เหมือนเดิมเช่นเคย
ใหญ่ป่ะ
part นี้เราก็จะมาทำฟาร์มกัน
ลงจ้า
อะไรวะ
ดาดา ดา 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 ไปหม้อลูก กันเนาะ โอ้
เรามาเริ่มทำ
กิ้วกิ้วกิ้ว บ๊ายบาย ไม่ขึ้นแบบนี้ กลายเป็นครับผมได้
รู้สึกว่าฝนจะตก ได้หมดแล้วเหรอ เฮ้ยค้าง
ไปโอ
เอ้าโลก
โอเค
พี่ยังบอกให้ข้าปิดไม่ใช่เหรอ
เข้ามาเล่นเลย โอเค
PE
เดิมเวอร์ชั่นเดิมที่เล่นเซิร์ฟได้
0.11.1
ตัดไม้ก่อน
ให้ข้าไปหารถเอาใช่ไหมเนี่ย โอ้ยของพี่นี่ข้าก็มีนี่ว่ะ
หอยฝรั่งนั่นน่ะ
อืม
มันก็รีบไปซะ เฮ้ยแกะ
แฮ่
เด็กอยู่เลย เดี๋ยวมีเหล็กอยู่2 อัน
แฮ่ แฮ่
ไม่เป็นไร ยอม
สวัสดีครับ รายการ วีรภาพแอนด์ออี
อยู่
มันกัดขน
เอาไปลักกบาย
ตอนเด็กได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
อ้าวแล้วทำไมเอง เอตรงนี้เหรอ
เฮ้ยเค
เค
เฮ้ยทำไมพื้นมันเป็นแบบ ฟึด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 
กี่โมงจ๊ะ11 โมง
มาให้
ตัวตัด
กูใช้ถึงมึงได้ใช้ถึง
จะตีมันทำไมอะ
กูกดผิดเว้ย
แต่ว่ามันก็ตัดให้กูใช่ไหม
ให้เล่นเก่านะ ข้าได้แค่
เอ้ย
โชคข้าได้แค่7-6 นาทีอะ
เครื่องรวน
โชคทำให้หน่อยดิอัดเกิน6 นาที
มันก็อัดได้เยอะ
ของข้าได้แค่ 6นาที
ของกูอัดได้ประมาณสักชั่วโมงกว่า
ข้าได้แค่1 นาทีเฮ้ย6 นาที
กูอัดได้เรื่อยๆเครื่องเนี้ย
เฮ้ยเออถูกแล้ว
เพราะกูไปทำไอ้นี่โอ้ย เมื่อกี้มันเกิดต่อหน้าต่อตาเลย แกะตัวนี้เกิดต่อหน้าต่อตา
เอา9ดิ
เชื่อดับ เชื่อดับเชื่อดับ
ยังไม่ได้กดอัด อ้าว ทุกคนหายไปหมดเลย
เชื่อดับ
โอ้ยตกเลยไปเลย
เชื่อดับ
เราต้องสวัสดีครับ เอาตีอีก รถไฟเหรอ
หลบเลย
ขอยืมครับของหน่อยนะ ครับอะไรดีอ๋ออันนี้มี
1 2 6อันที่เหลือเก็บ มา
ขอไปตัดไม้นะ ขอไม้สติก2ดิ
ขวานก็มีไง
อันแรกใช่ป่ะโชค
อะไรมึงเนี่ย
เราไม่บอกว่าขวานมี ไปแล้ว
กูบอกเมื่อกี้
เฮ้ยมันมืดแล้วอะ
นี่แล้วก็อันแรกอะ
อย่าข้าจะรีบไปตัดนะรีบกลับเพราะมืดแล้ว
เร็วเหอะ
อย่าเจอบี้เดอะสตาร์ ยิ่งดังอยู่ เดี๋ยวเจอน้องบี้ เฮ้ยคราวนี้มาแหลกไม่แหลกเลยอัดอะ ทำได้ไงอะ อัดครั้งที่แล้วยังแหลกเลย
ชิบหายละ เดี๋ยวกูจะไปนะ
ขึ้นนี้เลย
โอเค
อ๋อมันเข้า YouTube อ่ะเอ้ยมันเข้า ไอ้นี่ค่ะ
สำหรับวันนี้เราก็จะตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับ
ก็ย้อนมา
ตอนแรกเหมือนเดิมใช่ป่ะ
เจอหมูด้วย
อันนี้มัน 0.11.0
ก็อันนี้แหละ วาย
เฮ้ยสวยแล้ว พาน้องบี้มาหา เฮ้ยทำไมอัดครั้งนี้มันไม่แยกเลยอะ เหลือ 23% แล้วแบบ
แบตกูเหลือ 10% แล้ว
แบตค่าเหลือ 26% แล้ว
เฮ้ยสไปโอ้ยแหลกมากเลยตะกี้ แต่ผมกำลังจะเอ้ยแหลก เดี๋ยวข้าไปช่วยรอเดี๋ยว ออกเร็ว ออกไกลๆเลย เอ๊กำลังไปช่วยหนักตายเลยอะเป็นไงล่ะ
เหลือ2ชีวิตเลย
เองก็เอาของไปเก็บแล้วเองก็ตาย
เราจะอัดคลิปนี้ประมาณสัก
เร็วๆมึงรีบเข้าไปนอนเถอะ
6-7 นาทีนะครับ เพราะอัดไม่ได้ค่อยได้นานเท่าไหร่ แต่ก็พออัดได้
อันนี้นี่ อย่าให้สไปขึ้นมานะเว้ย
สำหรับตอนนี้เราก็นอนไปก่อนนะครับ นอนไม่ได้ อ้อย นอนไม่ได้ อ้อย ตก นอนไม่ได้อะ
อยากรู้เหรอว่าทำไมถึงนอนไม่ได้
เพราะมีตัวมาก่อกวน
มีเสียงรบกวน เสียงรบกวนค่ะ
เอ้า
อะไรเป็นไร ตัวอะไรตียังตายอะ
กูต่อย skeleton ปั๊บใส่เลย มันเป็นไรวะแม่หน้า skeleton ฆ่ากู
เฮ้ย skeleton ทำไอ้นี่ยังพัง
ทำอะไร
ความ
ฟาร์ม
ช่างหัวมัน
แน่ใจ
เดี๋ยวกูจะฆ่ามันเอง
คายหน่อยดิ อยู่หน้าบ้านเนี่ย แบต แต่สองแล้วเนี่ย จะตายแล้วไปช่วย เราสักครู่จะเก็บไม้ก่อน เอาดาบไหม
ไม่ต้อง มันทำฟาร์มกูพัง กูก็ตายด้วยซอมบี้ เฮ้ย ซอมบี้เด็ก
ซอมบี้เด็ก
อุ้ย หันหน้าโยกไปเลยอะ
นั่งนิ่งเลยซอมบี้เด็ก
ใช่เราขอนอนกันก่อน ใครรบกวนวะ
ซอมบี้มึงฟันไปดิ
ไอ creeper
ตายอย่างล็อกมาก
โดนอะไรตาย
ตายอยู่บนหลังคาบ้าน
skeleton ใช่ไหม
ใช่ยิงตาย
โอ้ยสี่มึงเกิดทีกูแหลกเลย
ข้าไปช่วย ข้าก็แหลกเลยขึ้นไม่ได้
มึงเอาตัวของมึงให้มันรอดก่อน
รอดแน่นอนแต่ตอนนี้ขึ้นไม่ได้
กูรอดแล้ว
เพราะ
โอเค เกลมันตายละ
ข้ากำลังบู๊กับซอมบี้อยู่
กูก็บู๊กับซอมบี้2ตัวชีวิตกูเหลือ3ครึ่ง
โอเค เฮ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะ
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะมันตายแล้วครับ
กี่นาที
โจ๊ะ โจ๊ะนี่
อัน
โจ๊ะนี่
ปิดเลยปิดดี
โอ้ยไอ้สี่ไปถึงนู่นเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วข้าด้วย
เอามึงมาไง
<laughs> ข้าล็อก เราจะอัดแค่6-7 นาทีนะครับตอนนี้ก็5 นาทีแล้ว
กูรู้
อีกไม่กี่นาทีเราก็จะเลิกกัน
มึงไม่ต้องบอกกูหรอก เอาโบนมิวไปเร่งสารกัน ไม่มีของแดก เอาเว้ย
บอกอยู่ซอมบี้ทำ
อ๋อ เปิบนี่ชวาบ
นั่นคือสารเร่งตูดนะครับเฮ้ยเร่งโตนะครับเฮ้ย
เขาเรียกว่าโบนมิวเลยค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไปแล้ว ลืมไปว่าวันนี้ต้องไปตัดไม้ เมื่อวานตัดได้แค่
รีบไปตัดเลยเดี๋ยวกู
ออกสิ
โปเตโต้กู จะ ยังไม่ปลูก
อุ้ยโดด
ได้อุ้ยโทษมึงอะ
5 นาทีแล้วอัดได้อีก2 นาทีแล้วมั้ง
มึงอัดไปเถอะ
โชค ของข้าบักอะ
มันอัดได้ตั้ง10 นาที
ของข้าบักเวอร์เลยอะ
13 นาทีปะ
บักอะไรกะ
นี่ บักเวอร์เลยเนี่ย
ออกเข้ามา
ใจเอ๋ ก็ออกกันนะ
บอกให้ปรับการมองเห็นเพิ่มมาอีกอันหนึ่ง
แกมปัดบอมหอมอร่อยดีดี ส่วนอันนี้เราก็จะอัดประมาณสัก10 นาทีพอนะครับ
ได้ยังมึงอ่ะ
รอสักครู่อ๋อนี่ไงได้แล้ว โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกแท้เรา
ก็ปิดเดี๋ยวนั้นน่ะสิ
กูบอกให้หมุนรอบตัวก่อน ให้มันโหลดแมปก่อนให้
ไม่ได้แล้วดอก
กูยังอะไรอยู่เลยเนี่ย
เราจะอัดสัก10 นาทีพอนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา ซอมบี้ตาย
มองบ่เห็นเลย
พอถูกไฟไหม้
โอ้โหกูมอง creeper เป็น sugar cane ได้ไงเนี่ย
ใช่เหรอ
ไปเลย
เอ้ยชูคาเกนคือคิปเปอร์
ตัวเก้า
สารมาซักซักซักนี้
เราจะมาตัดต้นไม้
8ชุด ครับมา แล้วกูมา
ไปลงเหมืองเหรอ
ไปขุดของ
เล่นลำบากเหรอเล่นแบบ เล่นแหลก
ทำไมมันแหลกแท้
เริ่มหาแล้วก็
1 2โอเค
โอ้โห
2 ฮะ
เจอแต่เคล้วนๆ
ตอนนี้อัดได้8 นาทีแล้ว อุ้ยคลิประเบิด่
สี
ค่ะ คลิปเบอร์ระเบิด อีกนิดเดียวโดนอ่ะ โชคดีที่ไหวพริบทันเดินออกไปก่อน
<laughs> มันตัดต้นไม้เสร็จพอดีแล้ว creeper ระเบิดข้างหลังมาเดินไปอะ
ง่าตายเลย ขออภัยนะครับ ซึ่งผมอาจจะมีแหลกนิดหน่อย ไม่แหลกหน่อยหรอกแหลกโคตรแหลกเลย
โอเคจบละ
อ่ะ